ศิลปะก็คืองานสร้างสรรค์ของมนุษย์อะ บางคนเนี่ยสับสนว่าศิลปะเนี่ย อะไรทำก็เป็นศิลปะบอกไม่ใช่ นิยามของศิลปะคือต้องเป็นงานสร้างสรรค์ของคนเท่านั้น ศิลปะเนี่ยมันจะทำให้เกิดความปิติสุขทางใจคราวนี้ศิลปะมันมีทั้งบวกทั้งลบศิลปะมันมีสองด้านไม่ใช่ว่าจะมีแต่ด้านสวยด้านงามบางทีสะท้อนสังคมแต่ว่าหลักๆก็คือว่าสามารถสื่อสารให้คนเนี่ยเข้าใจได้ทุกชาติทุกภาษา ศิลปะเขาเรียกว่าภาษาสากล เมื่อเราเห็นรูปภาพเนี่ย โอเคถ้าเป็นงาน realistic หรือว่างานเหมือนเนี่ย ก็อธิบายความง่ายแต่ถ้าเป็นงาน abstract หรือว่างานสร้างสรรค์เนี่ยบางทีเนี่ยอย่าไปหานิยามว่ามันคืออะไร แต่ จงเข้าใจว่าเมื่อคุณดูแล้วรู้สึกอย่างไร บางทีรูปรูปหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานประติมากรรมหรืองานจิตรกรรมเนี่ยอาจจะตีความได้หลากหลายก็ได้แต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดครับ แต่ดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกอย่างไร บางทีงาน abstract เนี่ยคนเขาชอบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะทำให้เกิดกระบวนการครุ่นคิดแล้วก็ไปต่อยอดเห็นต่างได้นี่คือความหมายของศิลปะ โลกปัจจุบันนี้เนี่ยสังคมนิยมวัตถุเนี่ยมันเยอะ ความแข็งกระด้างทางจิตใจเนี่ยมาก ศิลปะเนี่ยมันจะทำให้ ข้างในเนี่ยมันมีความระมุนระไมขึ้นก็คือมีความงาม Thailand Biennale เนี่ย คนโคราชจะได้ดูงานศิลปะระดับนานาชาติระดับโลกเป็นการประชาสัมพันธ์เมืองโคราช ในเมื่อมีศิลปะแล้วเนี่ย มันก็จะต้องมีคนเนี่ยเกิดความรักเกิดความภาคภูมิใจเกิดความหวงแหน ว่าเรามีศิลปะแล้วจะช่วยกันปกป้องรักษาอย่างไร เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนคนในชาติเนี่ยผ่านไปผ่านมาต้อนรับศิลปะ Thailand Biennale ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เราจะได้ จัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ผมก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยรอชมแล้วก็ มาช่วยให้กำลังใจกับศิลปินและก็คนสร้างสรรค์งานศิลปะ